ไปเด้อเด้อหิวข้าวแล้วปะติ้ง
เออก็ยากอยู่
หิวข้าวสวยละ
บอกบ่ได้กินก็ยาก
บ่ปลาก็ยาก
บ่ปลาก็ยากว่ะ
ปลาก็ยาก
อืม
ไปทางเด็กกับเลี้ยว
กินอยู่นี่หว่า
บ่ไปในโลตัสพุ่นเลยบ่
ไปคุณแหละ
เออ ตอนนี้เฮาอยู่โลตัสเด้อทุกคนเฮาสิไปกินข้าวก่อน พาแม่ไปกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวตอนนี้ก็สิฮอด2 โมงแล้ว
2 โมง
ใกล้แล้วก็ ข้าวเหนียวมังข้าวเหนียวทุเรียนนี่ โอ้390ก็โอเคอยู่
แพ็คละ300
ตัวนั้น400ไป
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียน ไปหิวข้าวแห้งแล้วเด้
ไปกินข้าว กูเคยไม่ได้กินหรอก
กูไม่ได้กิน <laughs> ไม่ใช่ว่าหิวข้าวแห้ง แม่บางกินก๋วยเตี๋ยวเรือเฟอเหือเนาะ น้องรถกินข้าวขาหมูกับน้องแมนยู
มันไม่กินเหมือน
กินไหม น้องลี่กับอันตะกิ้งฮันเพิ่นยังพาเอาก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
มาแล้ว
กินนะเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เอ็นเข้ามานั่งที่ นั่งใกล้กัน เบิ้งสิตูดตูดอันนี้เอากัน เบิ้งแม่ เออนี่ เข้าไหม ขออนุญาตเด้อ
ได้ละได้ละ
อ๋อ น้องลี่กินก๋วยเตี๋ยวเรือเบิ้งปรุงแซ่บอยู่วะ
บ่ฮู้
นี่
ยังไม่ได้ซีม
บออันเอาผักมาเพื่อโซเด
แม่เราบ่ได้เอามาเลย ดูดูแม่ชิมดู
อ้าวจะเฮ็ดจังซั่นไม่อยู่
อย่าดูให้แม่ชิมนะ
นี่ปาติ้งกะก๋วยเตี๋ยวเรือ เอาใส่ถุงไว้ไหม นี่ ชิมดูแซ่บบ่
เผ็ด
เผ็ดจี้
ได้เผ็ดทางมะขาม
เผ็ดจี๊ดเลยแหละ มื้อนี้พาแม่บางป้าติ้งมากินข้าวอยู่ที่โลตัสหนองคาย เนี่ยถ่ายตอนนี้เด้ น้องแม่เลี้ยวขึ้นมาเบิ้ง ยิ้มแน่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม งาม จะงามแล้วบ่เห็นผู้เฒ่าอันคนในเวียงเขามักนุ่งสิแหละเป็นสุดจังสิแหละงาม
ซื้อไปนุ่งแม่ทำให้มันทำได้
เขาเป็นตัวพี่
ถ้ากระเดก95มันซ่อน
อ้าวไว้เด้อะไรเด่น
นี่ว่ะ
งามเลยนุ่งเสียไปมืออื่นมือเลยนะ ตัวเท่าใดอันนี้
199
อ๋อ
กดนี่คุณครูมาส่ง
เพิ่นให้ลองวะลอง
ลอง
อ๋อ
นี่คือราคา
เสื้อขาวกับ199
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด้องาม
อืม
เดี๋ยวนี้นะ
งามคนละแบบ ลองผิดทาง
ลองไม่ถึงกลางจ้ะ
แม่ลองเบิ่งสองแบบเด้อตัวนี้ก็งาม
ตัวนี้วะ
อืม
ลองตัวนี้พี่วะ
บ่ตัวนั้นก็ลองอะแม่
ลองตัวนั้น เขาปิ้งมากแล้วเห็นดี
มาคนละแบบ
งามเลยเนาะ
อืมงาม
ตัวนี้แค่นี้ล่ะ
199
คะแนนสอง
200
แสน แสนกับ30,000
คือนุ่งคักแป๊ะ
อืม อืมเนี่ย ก็งามแล้วบ่แล้วก็นุ่งทรงใส่ทรงขาสั้นใส่
เออกันลงเลยนั้นหรอบอก
คักระบบ
ลองตัวนี้เบิ่งแม่บัดนี้ กินข้าวแล้วแล้วก็จุปะติ้งแม่ก็เลาะเบิ่งเครื่องแล้วทุกคน
ประมาณ2 ชั่วโมงผ่านไป
2 ชั่วโมงผ่านไป ยังได้ละ
เพิ่นเฮ้อทุกคนเนาะเพิ่นบ่ได้มาโดนละเออ
ดนๆเด้ ที่ถามว่า มันแพงบ่บางตัวมันก็แพงแต่ว่าเราเลือกเอาตัวถูกตัวละ100สิอันไปคือเงินลาวก็60ปลายพันก็ถือว่า
อืม
เออก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนน้องนิ่งก็ได้คือหนึ่ง น้องลีก็ได้คือหนึ่งน้องรถก็ได้
มันงามเฮงนะอดบ่ได้เลย
นะ
เพราะ
มีการว่างามเองอีก
เอาแท้ก็บ่แต่มันก็250นึงเด้
อืม
ถึกบ้านเฮาก็ประมาณแสนปลาย
อืม
ซื้อ
มันก็คุ้มเลย
คันแม่นสงกรานต์นี่สินั่นอยู่
เขาสั่งอยู่บ้านเขากันยังก็แพงเนาะแพง
โอ้ อันมึงเห็นว่าเขาขายออนไลน์เสื้อเพนนี่ฮันไล่เป็นเงินบาทเลยเด้อ
มีแต่รอยเดียว
เนาะ
อืม
คือมันต้องใหม่รถ
<laughs> โมเมนต์สไตล์เนาะ
ไปไป
อุ้ยอุ้ยลีกทางไปเลย
นี่ไปติ้งได้เดี๋ยวเรายังไม่ได้
ได้เด้อได้
ได้แต่ช่วงพืชนึง เสื้ออันมาทันทีก็ได้พืชนึงบอก
มา ได้ก็เนาะเอาไปอ้างว่าซื้อเสื้อมาแต่ไทยก็หมูท่ามโอ้งามแท้
คืออันนี้
ซื้อมาแต่ไทย
เออ
เอาจัดไป ห้าคู่
เดียว
165 ห้าคู่65,000
อัน
พูดให้
เอองาม
เสื้ออันโซ่อันนี้เอามาแต่ละเพื่อนเห็นนี่บ่มีเลย ห้าคู่ร้อยหนึ่ง
อืม
ให้มันเป็นทงหันถือกัน
เอออันนี้มันจะแพง
ถือคู่สิบปลายพัน
เออมันจะส้ม
เอออันเฮาซื้ออยู่ห้างหันแหงแพงก็
งาม
ได้เพราะอันนั้นเอองามเลยวะเอา
งามดิ ไปทางอื่นแม่ เสื้อจากกะโล
แม่เสื้อตากะโลอยู่นอกพุ่นตัวละ100บักงามๆละ
นี่เสื้อเนี่ยมันอยู่ค่ะงาม
คือกัน
บ่แพ้ไฟไหน ไฟ
ให้พ่อหั่น
นุ่งไปเฮ็ดเวียก
เออนั่นก็เพฟ้าอยู่นอกขนาด
อยู่ไปห้องน้ำ
เอาไปออกไปก่อนออกจากบอลนี่ก่อน ไม่อยู่ไปห้องน้ำ
คือได้ก็
มันอยู่ไปห้องน้ำ
มาเห็นแล้วก็แบบมีแนวตื่นตาตื่นใจอยากได้ทุกคน
อืม
บ่มักอันใดมักแต่แบบมันมีไส้ใหญ่อยู่ไทย
อืม
อยู่ลาวหันส่วนหลายไส้ใหญ่เขาเจ้าบ่ค่อยเอาไป แล้วก็บ่ค่อยมีก็มีแต่ฮอดนั่น XL L สิ 2XL 3XL นี่บ่ค่อยมีนะทุกคนเนาะมาเห็นก็อู้แต่อยากมีเงินหลายๆมาเที่ยวเนาะทุกคน ได้แต่พูดละโตสองโตแล้วเนาะทุกคนเนาะ
พอละเครื่องน่ะ
เอาไว้ซื้อกิน
เออไปซื้อกินเด้
กับจ้างค่ารถ
พาวันนี้ซื้อเครื่องเบิดแล้วบ่มีเงินจ่ายค่ารถเมื่อเลย
โอ้ยแล้วเอาตัวเพอตัวมันเลย
ตัวมันเลยเนาะ
จังเซ็ตจังได๋เนาะสิ
เอ อ
ได้เอิ้นผู้ใดเนาะบัดนี้
แจ็คซิเอจังเด้อเมื่อ
เอิ้นหา FC แล้วบัดนี้
เออ
FC พาไป
อยากกินพิซซ่าเด้เดี๋ยวนี้
เที่ยวพิซซ่า
ไลฟ์สดว่าบับอยู่ไม่มีเงินกลับบ้าน
นี่
ล่าสุดมานวดฟรีอยู่โลตัสเนาะทุกคนเนาะ
แม่ รอดแล้วก็
เฮาสิให้อันแม่บ้านกับป้าเตียงเงินเพิ่นนวดอยู่นี่ทาเดี๋ยวเฮาก็
ผู้เฒ่าเนาะ
สิไปพาน้องแมนยูไปลิ้นเครื่องลิ้นก็หน่อยนึง
นวดแรง
อืม
อันนี้เจ็บปวดบ่ครับหรือจังได
บ่พอดี
พอดีบ่
เป็นจังได๋แม่คักวะ
ดีเนาะ
โอ้คักอยากได้เด้
มันเป็นจังได๋มันนวดตึงๆ
เออนวดเป็นไปมาทุกบ้อนเนี่ย เน้นขึ้นบ่อนตรงแอวบ่เนาะ
คักวะ
โอ้คักคัก
ตัวนี้จะนวดหลังอีก
บ่นวดก่อน
แล้วตอนนั้นเดี๋ยวนวดตีน
อันนั้นนวดแม่นครับ
นวดตีนกับนวดคอเนาะ
ตัวนั้นสินวดถ้ามันตัวเท้านี่สุดตัวนั้นสินวดดีกว่า
อ๋อ
ถ้าตัวนี้นวดหลังสิดีกว่า
เออ
ไปเบิ่งอันมักอันนั้นโอเคเบิ่งนะไปทำกันเลยปะ
ไปนำกัน
เออ แล้วจึงพาไปอยู่ไปเนาะ
อืม
ไปนี่
คักเนาะ
พักเลย
นี่เห็นบ่มีคนมานวดหลายๆบัดนั้นจึงมานวดดึกลองอยู่
มือยังยักนวด
ไม่นวดแม่บักคักๆเลย
เขาก็มานวด
นวดละ นะ จนเมื่อยนวด
เฮานวดบ่ได้ที่เฮานะ
บ่ได้
แม่บางนวดไปเลย
เออ ไป
ไปมีอยู่
มีตู้อยู่นี่ท่าเด้ออย่าเสียเด้อมีตู้เด้อ เนี่ยอันนี้เขามีลายอันลิน
ฮะ
ว่าอันนี้เขามีลายอันลินเด้ โอ้
มันไหนเหมือนนะ
อืม ตัวนี้มีลายอันลินได้คักแล้วบ่
นี่ไม่ไฟเยอะ
คนเท่าใดเบิ่งก่อน ผู้ใหญ่20 บาท แม่นฉันบอก
เด็ก80ผู้ใหญ่20
เฮ้ยเอาเถอะอ่ะ ผู้ใหญ่20
ผู้ใหญ่60 60 นาทีนาทีหนึง คนละอันตี้ซอกแม่บางกับปะติ้งเด้อจ้ะ นี่มาละ ไปเลาะทางเด้อ
ทานอ่ะ
ไป
ย่างไปย่างมานั่งกับเงยนั่งแล้วก็เล่าไปเล่ามา
เออ เขาเราไปเลาะอยู่คน
ไปเอาเครื่องไปไว้ห้องแล้วเตรียมไป
มันแม่นอยู่เลยจัน
นี่
ได้ขี้แล้ววะ
เออ
เอาไป
คันเอาไปมันยาก
แล้วเอาเครื่องไปไว้ก่อนมันนัก
เออ
มันยุกมายะ
ถ้าจะแม่นอยู่ ไปละได้ขี้แล้ววะ
ไป
ลูกไปขี้มาแล้ววะ
ไป ย่างย่าง ไป
ขี้มาละ
มีตู้เกือบเสียเนาะมีตู้อันนี้เนาะ
เสียตลอด
โอ้บ่ได้เรื่องมีตู้นี่เสียตลอด
อันนี้ พอบอกให้ซื้อโชว์นะ มีแค่มีไปทางพูนทางขายเครื่องอะนะ
เออบัดนั้นจึงมาเลาะอีกก็ได้ เขาพาน้องแม่ยูไป นี่เครื่องลิ้นมาแล้วแล้วเขาก็มาหาแม่กับปะติ้งแล้วเขาก็สิไปอ่ะพากัน เอาเครื่องที่เขาซื้อไปไว้ห้องก่อนเนาะทุกคนแล้วจึงสิไปเลาะลิ้นอีก ไป เอาเด้อ
นี่แต่เก่งแล้วจริงๆไม่กินมะ ว่า
20 บาท20 บาท ไปเลาะบอนเสื้อของเราเมื่อกี้นี่นะ
เลาะไปหมดนี่แหละเลาะไปเลาะมานะมื้อนี้บ่ได้
พอเขาเราไปซอกอยู่บอนอันค่ายเครื่องหุ่น
เครื่องอันนี้งามเลยบ่ได้ไปดู
เลย
ฮะ
เอ๊ะน้ำล่างอันนี้
อันนี้
ไป
เดี๋ยวบ่
ฮะ โอ้เพิ่นหากระเปิ้นเมื่อกี้นี่นี่นะพุ่นบัดทำมือเอาจึงมาสกีอีก ยังยัง
ไปเบิ่งหมอลำก่อน
แม่นว่าบอนนี่วะบอนเขามา เพิ่นหากระ เออเพิ่นหากระเปิด เมื่อกี้แม่มาเบิ่งแล้วมันบ่เห็น บ้านเฮาสิมือเอาจึงมาขี่อีก เนาะ
มื้ออื่นมา
เออตอนสิมือจึงขี่
แล้วสิแม่จังที่บ่ลูกโอ้ยมากับหมู่แท้ๆเนาะนี่น่ะ
ไป บ่อนเฮาพักเฮาก็สิย่างลัดทางนี้เลย ย่างประมาณ3 นาทีนึงบ่หน่อยเนาะ ฮอดบ่3 นาที ใกล้ๆนึงนะทุกคนอยู่หลังกัน
โอ้โหลงเขา
เกือบบ่เข้า เห็นจังเด้อ
นิ่งไว้เจ็บบ้าแล้วอยากอันถ่ายกระเป๋าลายเลยคนได้เลยก็เจ็บเลยค่ะออกหมด
กระเป๋าเบาแล้วเด้นี่ นี่ทุกคนใกล้ๆย่างประมาณ3 นาทีนี่แหละฮอด อยู่หลังนี่เพราะเฮาระบ่ฮู้
ไอ้หลวงนี้อันมุมนี้แล้วเป็นตุ้ยเฮงเนาะ
ตุ้ย
คันอยู่ทางอยู่คันอยู่ทางแจนะ
ตุ้ยเอเป็น อันตุ้ยเห็นก็ทุกคนช่วงนี้ก็สิทุกคนก็สิเห็นน้องรถบวมๆเด้อน้องรถกะมื้อหน้าสิมาแจ้งเนาะทุกคนน้องรถอันกำลังจะเตรียมเอาน้องแล้วเนาะทุกคนทุกคนจึงสิเห็นน้องรถบวมๆตุ้ย
บุเกี่ยมเลยบุกำลังเที่ยว
หักไปมาละโลตัสหั่นน่ะความจริงมันติดกันเลยทุกคนติดกันอันมีแต่ปิ้นลังใส่กันซื่อๆเนาะ
เฮียนตัวของกูนี่ก่อนดูเออเออตัวของกูเออ
เฮาก็ย่างโอมไปหุ่นมันแท้ลัดไปทางนี้ก็ได้ <laughs> เฮาซื้อเครื่องแล้วเฮาจะเอาเครื่องไปไว้ก่อนแล้วก็สิไปอัน จ่ายเงินค่าห้องอีกก่อนว่าเพื่อมื้ออื่นเฮาจึงบ่ได้จ่ายอีกเนาะทุกคนเนาะ
อืม อืมไป
ยานบ่มีเงินจ่ายค่า
เออจึงได้จ่ายหมดแล้วสิบ่มีเงินจ่าย
จึงไม่บ่มีเงินจ่ายเนาะก็เพราะว่าเฮาไปซื้อเครื่องกันแล้ว
เออ
เดี๋ยวเป็นเงินใจ
ไป
อันนี้ก็ยังได้สู้ได้พูดละลายแมวค่ะ
ได้พูดละพื้น
ได้พูดละปืน คือแล้วคือ แม่ได้ตามพื้น
ก็ได้พูดเดียวอันนี้ก็ได้
ไป ไปอยู่
เนี่ยเขาก็มีบอกบอลเที่ยว
เลข3
กดเลข3
กดไหม
อืม
อัดเด้อ อัดเด้อ
บ่มันทักเขา
เขาอยู่ชั้น3ป่ะ
อืม
ไป
ติดบางบ่อนฮะเก้าเก้ายังเป็นตะยาน
กรึกกรึก
เลี้ยวลงในนี้ฮอตเห็นนะ
ตื่น
อิ่ม ไป
เฮ็ดอย่าง
มาออกมาเข้าห้องแบบนี้ มามื้อนี้กะได้เลาะโลตัสมื้อเนี่ย
เราตัดกสิเบิดไปแล้วเงิน
เฮาอยู่นี่ชั้น3เด้อทุกคนนี่ เฮาเอาเครื่องมาไว้อีกอย่างน้อยเฮาจึงสิไปเลาะอีกทุกคน นี่ทุกคนโลตัสนะอยู่นี่ใกล้ๆนึง
อยากกิน KFC เนาะ
ยังอิ่มอยู่ปัดอันนั่นก่อนบัดเฮาสิเมื่อสำบอกกับตอนแลงเขาจะเปิด24 ชั่วโมงว่ะ จักโมงเขาปิด
อันนั้นปิดแล้วเขาก็ปิด
จักโมงประมาณ 8-9 โมงเลยเนาะ ปัดมื้อหน้ามาส่งเพิ่นนอนอยู่แล้วเขาก็ไปเลาะเฮ้ยอยากเลาะ
เพิ่นก็บ่อยากนอน เพิ่นก็สิบ่นอน
<laughs> ว่าบางทีเพิ่นแบบบ่กินบ่มากินจุกกินจิกคือเฮาอันเด้ โอเค
จะซื้อเมื่อลาว
เพิ่นบ่แซ่บเพิ่นนั่น โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เนาะสิฝากพี่ FC ไปเพียงส่ำนี้เด้อพาแม่กับอันป้าไป เลาะกินข้าวอยู่โลตัสเนาะแล้วก็เลาะซื้อเครื่องหน่อยนึงเนาะโดนๆเพิ่นได้มาเพิ่นมาเห็นเครื่องถูกใจอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ซื้อผู้ละพื้นสองผืนถามว่าราคาแพงบ่กะบ่แพงปานใดถ้าเทียบใส่ทางฝั่งลาวก็เกือบซ้ำๆกันนั่นแหละแต่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวหันตัวใหญ่มันบ่มีเพิ่นมาพี่แล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใดก็บ่งามๆเนาะทุกคนเนาะ
อยู่ตีนไป
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวไปเลาะกันต่อก่อนทุกคน <laughs> ฮะ
นี่
มาเด้อ
นี่นะมันสี่
เดี๋ยวตัวเด้ออู้ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย มิว
ฮอดฮอด